เอาเรื่องคุณทักษิณก่อน
อืม
ผลนั้นเนื่องมาจากกรณีคุณทักษิณ ที่มีความดุเดือดหลังจากอัยการมีคำสั่งฟ้อง คดีมาตรา 112 และคดีพรบคอมพิวเตอร์ เห็นจะเป็นอดีตสสพัทลุงประชาธิปัตย์นิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ จะเรียกว่าอดีตประชาธิปัตย์ก็ไม่เชิง เพราะก่อนหน้าหลังสุดลงสมัครรับเลือกตั้งเนี่ยเป็นอดีตผู้สมัครพรรคพลังประชารัฐ
ค่ะ
ใช่ไหม คุณนิพิฏฐ์ โพสต์เฟซบุ๊กในหัวข้อชะตากรรมคุณทักษิณชินวัตรแล้วก็สรุปจบว่ามันจบแล้วครับนายมันคืออะไร
ใจความที่คุณนิพิษเขียนนะคะบอกว่าฟังคำสัมภาษณ์ของทนายความคุณทักษิณแล้วรู้ว่าจะสู้คดีอย่างไรประเด็นหลักก็คือจะสู้ว่าคลิปคือคลิปปลอมที่มีการตัดต่อ
อันนี้ทนายบอก
อันนี้ที่ทนายวิญญัติให้สัมภาษณ์ไว้แล้วคุณนิพิษเอามาวิเคราะห์นะคะบอกว่าเขาคงต้องสู้ไปทางนี้แหละว่าคลิปนั้นมีการตัดต่อเป็นคลิปปลอมเรื่องนี้พิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์ได้ไม่ยากคุณทักษิณน่าจะจบแน่ สิ่งที่กังวลก็คือ 1. อัยการสูงสุดต้องคัดอัยการฝีมือดีใจนิ่งๆ 100% มาทำคดีนี้ 2. ศาลยุติธรรมคงมีวิธีการตั้งองค์คณะผู้พิพากษาที่มีประสบการณ์อย่างดีมาทำคดีนี้อยู่แล้ว 3. ประชาชนอย่างเรามีหน้าที่ตรวจสอบแนวคำพิพากษาว่าข้อเท็จจริงอย่างนี้ที่ผ่านมาศาลพิพากษาอย่างไร
แล้วก็มุ่งไปที่คุณทักษิณว่า
ยิ่งวุฒิภาวะของคนระดับอดีตนายกพูดยิ่งมีวุฒิภาวะความรับผิดชอบมากกว่าเด็กๆพูด และข้อ 4 ก็คือตั้งแต่วันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องสำรวจเส้นทางธรรมชาติว่าตรงไหนรั้วขาดคนลอดได้สุนัขลอดได้ทำเสียให้แน่นหนาโดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาระวังให้ดี วงเล็บแฮชแท็กไว้นะคะถ้าไม่มีอะไรนอกเหนือจากนี้พูดได้คำเดียวว่ามันจบแล้วครับนาย
อย่างนั้นเลยไหม อันนี้เป็นมุมมองคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ ท่านผู้ชม ขณะที่ก็พูดถึงกรณี ตำรวจจะต้องสำรวจเส้นทางธรรมชาติว่าตรงไหนรั้วขาดคนลอดได้ ทำเสียให้แน่นหนาโดยเฉพาะชายแดนไทยกัมพูชาทำให้ดี คุณนิพิฏฐ์กำลังคาดการณ์หรือว่าคุณทักษิณจะหนีหรอ หรือยังไง หมายถึง คือ โอ้ยท่านหนีอีกใครก็คงจะมองเห็นตรงกัน ถึงแม้จะมีบางฝ่ายพยายามจะพูดถึงประเด็น มันเป็นช่วงเวลาที่ใกล้เคียงกับเมื่อครั้งที่เคย หนี ครั้งนั้นเนี่ยคุณทักษิณมีคดีที่รัชดา และขออนุญาตศาล ออกนอกประเทศไปดูกีฬาโอลิมปิกที่ปักกิ่ง ปีนี้เป็นปีที่มีโอลิมปิกแล้ว
ที่ฝรั่งเศส
ที่ฝรั่งเศส
ค่ะ
ปารีส
ค่ะ
บางคนโยงอย่างนั้น เดี๋ยวจะไปขอดูโอลิมปิกไหม ขอไปดูโอลิมปิกที่ฝรั่งเศส แต่ เมื่อครั้งนั้นเนี่ยคดี คือมีคำก่อนที่จะมีคำพิพากษา แต่คราวนี้ ยังไม่ได้มีคำพิพากษา ยกเว้นกรณีที่คุณทักษิณจะเชื่อ ว่า จะไม่ให้ประกันตัวเหรอ แต่ คือมุมถ้าใครจะวิเคราะห์เมื่อวานนี้ก็พยายามจะฟังหลากหลายฝั่งหลายฝ่ายเนี่ยท่านผู้ชม คือถ้าหนีเนี่ยมันจะไม่ได้กลับมาอีกแล้วนะ อุตส่าห์ลงทุนลงแรงเข้ามาอยู่ในความควบคุม6 เดือนน่ะ
อืม
จำได้ไหม
ค่ะ
ที่คดีเก่าอ่ะ
ค่ะ
ที่ได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ จาก8 ปีลงมาเหลือ1 ปี แล้วก็ได้รับการพักโทษ มันก็แต่ก็มีคนจับตาดูนะหรือยังไง ท่านผู้ชม เดี๋ยวผมพยายามจะหาตรงนี้สักนิดหนึ่ง ไม่นะ หรือยังไง ก็ยังมีคนคิดถึงขนาดนั้น เมื่อวานนี้มือกฎหมายอันดับหนึ่งของประเทศนี้ใครจะปฏิเสธ
คุณวิษณุ
วิษณุเครืองามยังบอกเลยว่า หลังๆเนี่ยเป็นยังไงนะน้องไบร์ทคดีมาตรา112เนี่ย
ก็ส่วนใหญ่ศาลให้ประกันตัวค่ะ
ศาลให้ประกันตัว
ค่ะ
แต่ฝั่งที่คิดว่าอาจจะไม่ให้ประกันเขาก็วิเคราะห์วิจารณ์กันอันนี้พูดจากันเยอะในแวดวงข่าวการเมือง ในทำนองว่าคุณทักษิณเคยมีประวัติหลบหนีคดี ศาลอาจจะไม่ให้ประกันตัวเพราะหนึ่งในเหตุผลการไม่ให้ประกันเนี่ยมันจะมีข้อที่หนึ่งเลยเกรงจะหลบหนี ขณะที่ข้อต่อมาก็คือไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานซึ่งอันหลังเนี่ยไม่มีแน่ๆเพราะมันจบไปแล้วโดยตัวของมัน
ค่ะ
อ้าวคนนี้พิษพูดขึ้นมาผมก็เลยลองประมวลเอาความคิดความเห็นที่เขาพูดกันอยู่ในสังคมเนี่ยน้องไบรท์ แต่ก็ คือมองยังไงก็ไม่น่านะ
อืม
หรือยังไงอ่ะ ฮะ เนี่ยพยายามจะหาความคิดความเห็น พูดถึงคุณทักษิณเมื่อวานนี้ มันโยงไปถึงอย่างที่เราบอกตั้งแต่วันแรกเลยที่อัยการสั่งฟ้อง ว่า กฎหมายนิรโทษกรรมถ้าจะมีกรณีที่ก้าวไกลเรียกร้องมาตรา112มันอยู่ในไดเลม่าเลย คือ มันอาจจะทำให้ยากขึ้นอีกไหม
ค่ะ
เพราะเพื่อไทยจะถูกกดดันทันทีถ้าเกิดไปผลักดัน เอาด้วยกับข้อเสนอให้รวมมาตรา112เพราะก็จะมีเสียงบอกว่า ทำเพื่อตัวเอง
อืม
อย่าลืมเป็นอันขาดว่าเมื่อครั้งปี57เงื่อนไข ก่อนจะถึงจุดนั้นจุดเริ่มต้นของการชุมนุมกปปส.นี่คือนิรโทษเหมาเข่งนะ
ค่ะ
แล้วก็ถูกปลุกหรือแสดงความคิดความเห็นที่คนออกมารวมตัวแล้วตอนหลังมันล่วงเลยมา กลายมาถึงเรื่องการคัดค้านการเลือกตั้งหลังคุณยิ่งลักษณ์ยุบสภา นั่นก็คือประเด็นเรื่องกรณีนิรโทษกรรม คดีให้คุณทักษิณหรือเปล่าณเวลานั้นจำได้ใช่ไหม
ค่ะ
ได้เริ่มคือความยากตรงนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าน่าคิดนะ เมื่อวานนี้คุณชัยธวัฒน์ก็ยอมรับใช่ไหม
ยอมรับว่ามีผลกระทบเหมือนกันค่ะเรื่องจะผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมแล้วจะรวมคดีมาตรา112ด้วยอะค่ะคือคุณชัยธวัฒน์บอกอุปสรรคมันจะมากขึ้นค่ะหลังจากที่คุณทักษิณถูกอัยการสูงสุดสั่งฟ้องในคดีมาตรา112ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาแนวทางตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยยังไม่ได้หารือกันเรื่องนี้แต่ส่วนตัวคุณชัยธวัฒน์มองว่ามันกระทบค่ะ ทีนี้นักข่าวก็เลยถามว่าแล้วการศึกษาของกรรมาธิการเนี่ยจะวางหลักยังไงดีเพราะว่าตอนนี้มันมีประเด็นไปผูกโยงกับของคุณทักษิณละ คุณชัยธวัฒน์บอกก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ากรณีของคุณทักษิณจะทำให้การเสนอพิจารณานิรโทษกรรมมีปัญหามากขึ้นแต่การทำงานของกรรมาธิการที่เมื่อวานประชุมกันนะคะประเด็นมาตรา112ไม่ใช่วาระหลักที่จะพิจารณา
คือของเมื่อวานเป็นประเด็นเรื่องกรรมการพิจารณาคดี
กลไกกรรมการที่จะทำหน้าที่พิจารณาคดีใช่
คือยังไม่ถึงจุดนี้แต่ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
ใช่ค่ะใช่
ยังไม่ได้ตัดทิ้ง
ค่ะ
ฟังเสียงดู
เอาล่ะแม้จะคาดการได้ว่าจะกรณีของคุณทักษิณเนี่ยจะยิ่งทำให้การเสนอพิจารณานิรโทษกรรมคดี 112 เนี่ย มีปัญหาในทางการเมืองมากขึ้นอันนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่ผมเข้าใจว่าวันนี้ไม่น่าจะใช่วาระหลักคิดว่าเรื่องคณะกรรมการเนี่ย จะกังวลว่าจะไปมีบทบาทในการไปแทรกแซง ฝ่ายตุลาการไหมเนี่ยจริงๆการนิรโทษกรรมเนี่ยมันเป็นการแทรกแซงโดยตัวมันเองอยู่แล้วแต่ทำโดยอาศัยอำนาจของฝ่ายนิติบัญญัติในการออกกฎหมายนะครับซึ่งทำได้ก็ทำมาทุกครั้งคือกฎหมายนิรโทษกรรมในอดีตนะครับซึ่งรวมถึงคดี 112 เนี่ยด้วยนะครับ เราเคยออกพรกนิรโทษกรรมนะ แบบสั่ง ด้วยซ้ำว่าคดีหมายเลขนี้ ถ้าอยู่ในชั้นศาลก็คือให้ศาลปล่อยเลยนะครับขนาดนั้นเลยนะครับก็เป็นเรื่องปกติก็อันนี้เป็นข้อถกเถียงเหมือนกันนะครับบางท่านก็คิดว่าควรจะมีบัญชีแนบท้าย บางท่านก็คิดว่าเมื่อมีในรูปแบบกรรมการแล้วไม่จำเป็นเพราะว่าในบัญชีที่ตามฐานความผิดบัญชีแนบท้ายเนี่ยรวมกันตอนนี้ที่เขาไปทำมาใช่ไหม
เรียนเชิญพรรคภูมิใจไทยถ่ายภาพร่วมกันนะครับ
25 ฐานความผิด
เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวครับ
2 ล้านกว่าคดีนะครับ ซึ่งหมายความว่าเกือบทั้งหมดเลยไม่เกี่ยวกับคดีการเมือง แล้วยังมีบางฐานความผิดที่อยู่นอก
ในขณะนี้ยังไม่มีพรรคการเมืองอื่นแจ้งเพิ่มเติมในการวางพวงมาลัยนะครับ
list เนี่ย อาจจะดูเหมือนไม่เป็นการเมืองแต่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ทางการเมืองด้วยดังนั้นเนี่ยการใส่บัญชีแนบท้ายไปเนี่ยก็เอาเข้าจริงก็มีข้อจำกัดโดยตัวมันเอง
นี่ บางท่านบอก ไม่เห็นยาก คุณทักษิณกล้าประกาศไม่เข้านิรโทษจะขอสู้ในชั้นศาลเพื่อพิสูจน์แค่พิสูจน์ความบริสุทธิ์แค่นี้112ก็ผ่านได้ไม่ได้ฮะ คือกฎหมายเนี่ยถ้าผ่านออกมาถ้ามี112นิรโทษหมด จู่ๆจะมีใครบอกไม่ขอรับเนี่ยไม่ได้
ค่ะ
กฎหมายก็คือกฎหมาย มันไปเลือกปฏิบัติกับใครไม่ได้ อันนี้มันเป็นกรณีที่ถ้าฟังจากคุณชูศักดิ์ศิรินิลเมื่อวานนี้เป็นยังไง คุณชูศักดิ์มีสองประเด็นนะ
ค่ะ
คุณชูศักดิ์เมื่อวานนี้บัญชีรายชื่อเพื่อไทยและเป็นประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาศึกษาแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมของสภาบอก 112 ยังไม่มีข้อยุติ อยู่ระหว่างการศึกษาและรอดูความเห็น ส่วนตัวมองว่าอันนี้คุณชูศักดิ์บอก กรณี 112 ที่คุณทักษิณถูกคดีก็หมายถึงอัยการสูงสุดสั่งฟ้อง เกิดขึ้นหลังรัฐประหารปี 57 ในมุมคุณชูศักดิ์บอกว่านี่คือคดีที่เกิดขึ้นด้วยแรงจูงใจทางการเมืองเลย
ค่ะ
ก็คือเกิดขึ้นหลังรัฐประหาร และคือมีการไปพูดเมื่อปี 58 หรือ 59 ใช่ไหม หลังรัฐประหาร ขณะเดียวกัน แนวทางของกรรมาธิการคุณชูศักดิ์ว่ายังไง
แนวทางของกรรมาธิการเนี่ยจะดำเนินการในคดีที่มีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองค่ะก็คือม็อบทั้งหลายนั่นแหละนปก.นปช.กปปส.คดีของคุณทักษิณเนี่ยถึงจะเป็นผลพวงการรัฐประหารก็ต้องมาดูว่ามันเป็นคดีที่เข้าข่ายมีมูลเหตุจูงใจทางการเมืองหรือไม่ถ้ากรรมาธิการให้รวมคดีมาตรา112อยู่ในข่ายได้รับนิรโทษกรรมคือต้องมาดูกันอีกทีดังนั้นคดีที่เกี่ยวกับ112เนี่ยต้องรวมไปทั้งหมดไม่เลือกปฏิบัติค่ะ
แต่ขณะนี้
ยังไม่ได้มีมติให้เอาคดีมาตรา112มาอยู่ในการนิรโทษกรรมที่คุณชัยธวัฒน์ระบุว่าคดีคุณทักษิณจะทำให้การนิรโทษกรรมยากขึ้นเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมาธิการจะตัดสินใจมันไม่น่ากระทบอะไรหรอก
ส่วนท่าทีพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงเรื่องคดี 112 นิรโทษกรรม
ยังไม่มีมติว่าจะหนุนหรือไม่หนุนนิรโทษกรรมมาตรา112พรรคเพื่อไทยกำลังต้องการฟังเสียงสะท้อนค่ะแต่เราก็เคยแสดงจุดยืนไปแล้วว่าไม่อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยเป็นปัญหาที่สร้างความขัดแย้งเพิ่มเติมขึ้นมาอีก
อ้าวนี่อย่างที่บอกไป มันก็ทำให้เรื่องมันมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกนิดนึง
ค่ะ
ท่านผู้ชมฮะ